สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ CBL นะครับอยู่กับผมครูใจปืนหลีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดการเมืองซะหน่อยนะครับ ก็กะว่าจะไม่พูดแล้วนะครับ แต่ อาจจะพูดสักหน่อยนะครับ เนื่องจากมีแฟนคลับ หรือว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาในช่องของผมว่าโอ้ยผมคิดว่าที่รัชฉานเนี่ย หรือที่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเมืองไร้ค่ากำลังมีการสู้รบกันอยู่คิดว่าบ้านเมืองนี้พังกันไปหมดอยู่ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะขอมาขอพูดความจริงเกี่ยวกับการรบไทยใหญ่กับไทยใหญ่ในราชานที่ผมได้ไปสัมผัสมา ผมไปอยู่ประมาณเดือนกว่านะครับ ผมไปแทบจะทุกเมืองนะ เมืองไหนที่มีการสู้รบกันอยู่ ผมก็ไปมาแล้ว เมืองไหนที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ ผมก็ไปมาแล้ว แล้วเมืองไหนที่ถูกอ่า SSPP ครอบหรือว่าครอบครอง หลังจากที่ยึดได้จาก RCSS ผมก็ไปมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาขอตอบ ความจริงทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ การตอบความจริงนะผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่า อย่าเอาทฤษฎีตัวเองนะครับ ทฤษฎี ทฤษฎีหรือว่าความคิดของตัวเองเนี่ยไปกลบเกลื่อน ความจริงนะครับ ความจริงเพราะผมได้ไปสัมผัสในเขาเรียกว่าอะไรดี ในพื้นที่จริงมาแล้วนะครับ บางคนก็ไปฟังข่าวจากช่องคนอื่นมาว่าโอ้สู้รบกันแบบนั้นแบบนี้มันอันตรายแบบนั้นแบบนี้มันจนอยู่ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือคนที่พูดอะบางคนแทบจะไม่ได้ไปอยู่ฝั่งนู้นหรือว่าไม่ได้ไปฝั่งนู้นมานานแล้วนะครับ ซึ่งผมอะเข้าไปในพื้นที่จริง ผมได้เห็นความจริงหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันทีละข้อนะครับ ที่ว่า นึกคิดว่ามีการสู้รบกันแล้วก็บ้านเมืองฝั่งนู้นเนี่ยย่อยยับ เหลือแต่ซากปรักหักพังเหมือนยูเครนกับที่ยูเครนกับรัสเซียรบกันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ การสู้รบกันทุกทีมันไม่ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือว่าในเมืองนะครับ มันห่างจากหมู่บ้านหรือว่าในเมืองไป สองสาม กิโลนู่น เขาสู้รบกัน แล้วการสู้รบกันเนี่ยทีหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้นานจนแบบ <coughs> ข้ามวันข้ามคืนนะครับ สูงสุดก็แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เสียงปืนตุ้มตามตุ้มดิมตุ้มตามตุ้มดิมคือ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยแหละเนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยแล้วก็เสียงปืนก็จบไป แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝ่ายชนะก็เข้าไปควบคุมพื้นที่ตรงนั้นนะครับ อันนี้นะครับอ่าอันนี้คือความจริงการสู้รบนะครับ บ้านเมืองไม่ได้ปราหักพังแล้วผู้อพยพอ่ะผู้อพยพส่วนนั้นอ่ะเขากลัวการสู้รบกัน มันไม่ได้ว่ายิงกันในหมู่บ้านเลย มันไม่ใช่เขากลัว เขากลัวว่าจะโดนลูกหลง เขาก็เลยหนีไปแค่นั้นนะครับ อันนี้คือความจริงที่หนึ่ง ความจริงที่สองที่ว่า SSPP ไปควบคุมหมู่บ้านไหนเนี่ย มันจะมีการแบบเอารัดเอาเปรียบหรือว่าอะไรต่างๆรังแกชาวบ้าน อันนี้ก็แทบจะ อ่าถ้าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมไปเที่ยวหาหลานผมที่เราไปเล่นน้ำไปกินของป่ากันนะอันนั้นอ่ะเขตนั้นตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าน้ำเหลือเป็นเขตปกครองของ SSPP หรือว่าเขตที่ SSPP มาครอบครองไว้แล้วนะครับ ก็ยังมีสาวมีอะไรก็ใช้ชีวิตกันปกตินะครับ ก็คือมันข่าวที่ว่ามันเป็นจริงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ว่า เอส พี พี ทำร้ายชาวบ้านเนี่ยครับ อันนี้ก็เราจะเห็นภาพออกมาแต่เราไม่ได้ไปสืบความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่างที่หมู่บ้านผมเนี่ย เอส พี พี เข้ามาครอบงำใช่ไหมครับก็มีการจับชาวบ้านไปจริงถ้าตามในข่าวที่ออกถือที่ในพูดกันใน YouTube ก็คือว่าโดนทำร้าย คนเนี้ยโดนทุบโดนตีโดนทุบโดนตีจนอะไรต่างๆซึ่งชาวบ้านที่หมู่บ้านผมก็มากดดันผมนะว่าในฐานะที่คุณเป็นสื่อก็ออกไปพูดดิออกไปพูดดิโดนจับไปทำแบบนั้นโดนจับแล้วโดนจับจริงนะครับโดนจับแล้วโดนจับจริงแล้วก็ทีนี้ก็ผมก็บอกว่าเออยังไม่พูดเดี๋ยวรอให้เวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนไหมเพราะว่าความจริงเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยนะครับ ก็คือโดนจับไปเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตามจริงที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโดนทำร้ายแบบนั้นแบบนี้เลยพอผ่านไปสิบวันทีนี้พระพระท่านหนึ่งที่จบมาจากนอกก็คือไปขอร้องให้ S S P P ปล่อยออกมาก็ แกก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ตายอย่างที่ข่าวเขาได้ลือกันว่าแล้วที่ทำอ่าที่จับไปเนี่ยอ่าก็ มีเหตุผลเพราะว่า คนอื่นเขาหนีหมดแล้วชาวบ้านคนนี้เมาเหล้าไม่ยอมหนีแล้วประกอบกับว่าแกเนี่ยมีใบเขาเรียกว่าอะไรดีใบประกาศนียบัตรว่า อ่าคนเนี้ย คือใบประกาศนียบัตรที่ออกโดย S R C S S นะครับ R C S S ก็คือว่าคนเนี้ย ได้เขาเรียกว่าผ่านการ ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรปรับนิสัยอะไรต่างๆแล้วเพราะว่าแกเป็นคนติดเหล้าติดยาเนาะเขาก็เลยเอาไปปรับทัศนคติที่ เอส พี แล้วออก อาร์ ซี เอส เอส อาร์ ซี เอส ก็ออกหนังสือ รับรองมาตรงนั้นแล้วก็ เอส พี พี ก็น่าจะอ่านไม่ออกหรือว่ายังไงไม่รู้ก็โดนจับไปแล้วก็มันก็น่าสงสัยที่ว่าเออคนเนี้ยทั้งที่ชาวบ้านเขาหนีหมดแต่คนนี้ไม่หนีอาจจะเป็นสายหรือเปล่าวะเพราะว่าในในสภาวะสงครามเนี่ย กฎอัยศึกมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับแต่ไม่ได้ฆ่าตายนะครับ แล้วทีนี้ที่บอกว่าการสู้รบกันเนี่ยเออผมก็จะบอกความจริงอันหนึ่งว่า ก่อนจะมีการสู้สู้รบกันเนี่ย หมู่ที่หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยหรือว่าใกล้กับหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็ทั้งสองฝั่งก็จะมีการแจ้งไปที่ชาวบ้านว่า จะแจ้งไปล่วงหน้าสองวันนะครับบอกว่าเออหนีก่อนเลย อ่าชาวบ้านให้ อ่าก็คือเขาจะส่งหนังสือไปถึงชาวบ้านก่อนว่าเออหนีก่อนเลยแล้วให้เวลาสองวันแล้วเราจะเข้าไปตีฐานทัพตรงนั้นตรงนี้เขาจะมีการแบบเตือนชาวบ้านก่อนล่วงหน้าตลอดนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านชาวบ้านที่ตายเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะก็แทบจะไม่มีนะครับถ้าสมมุติว่าเขา เขารับฟังกับเขารับฟังคำที่คนอื่นเตือนมาก็จะไม่มีการตายจะไม่มีการสูญเสียนะครับเพราะว่าการสู้รบกันมันไม่สุ่มสี่สุ่มห้าดุมดำดุมดำดุมดำอย่างนั้นมันไม่ได้มีนะครับเพราะว่าไทยใหญ่กับไทยใหญ่ยังไงเขาก็รักประชาชนอยู่แล้วแหละอันนี้นะครับซึ่งความจริงอีกหลายๆอย่างผมรอให้คนอื่นมาเรียกผมไปสัมภาษณ์มากเลยผมอยากจะบอกมากแต่ก็ในช่องของผมก็มันก็บอกได้ประมาณเท่านี้อันนี้ก็เป็นความจริงที่ผมได้ไปสัมผัสมานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าแล้วเรามีปุ่มเขาเรียกว่าอะไรขอบคุณหรือว่า thanks you นะครับเป็นการเป็นการ support ช่องของเราโดยตรงนะครับก็ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ